พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ เด็กๆ วันนี้เพื่อนของเราเขาอยู่บน ดอยสูงที่ใครๆก็ไปยากนะครับ เพื่อนของเราเป็นชาวดอยเขาพาไปพบ สัตว์ สะเทินน้ำสะเทินบกตระกูลกบตระกูลคางคกนะครับ ที่ชื่อว่าจ่งโคร่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เด็กๆ ก็เริ่มจากวงลีลีนะครับ ที่ลำตัวก่อน แล้วก็มี รีรีตรงหัวอีกหนึ่งวง เริ่มประกอบกันเป็นตัวนะครับ แล้วตรงท้ายก็จะเป็น ตะโพกที่ลาดลง มีขา หลังจะใหญ่นะครับ จ่งโคร่งนะครับตัวใหญ่กว่ากบคางคกที่เราเคยเห็น ตามบ้านทั่วไปนะครับ ตรงด้านหัวด้านปลายหัวเนี่ยดูเหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็มีต่อมอยู่ด้านหลังตา หนึ่งก้อน แล้วก็มีปากที่กว้าง เสร็จแล้วก็มาที่ขานะครับ ขาเขาเป็นท่อนๆมีนิ้ว4นิ้วนะครับ จากมุมนี้เรามองเห็นแค่3นิ้วเดี๋ยววาดเป็นบันทึกให้เห็น4นิ้ว อีกรูปหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วขาหลังเป็นขาที่ใหญ่นะครับ ขานี้เขาจะเอาไว้ถีบตัวว่ายน้ำที่นิ้วด้านหน้านะครับไม่มีพังผืดครับแต่นิ้วด้านหลังเนี่ยจะมีพังผืด ใหญ่เลย นี่คือที่มาของตีนกบ นะครับที่เราเอาไว้ว่ายน้ำครับ อย่างที่บอกนะครับเขามีปุ่มทั่วตัวเลย ลายเส้นก็จะขยิกขยักนิดนึง นะครับดูลักษณะให้ ความละเอียด ตามที่เราเห็นนะครับ ไม่ต้องเหมือนกับผมวาดก็ได้นะครับเด็กๆวาดในแบบของตัวเองเลยสังเกตให้มากๆเท่านั้นเองในตามแบบฉบับของตัวเองนะครับเดี๋ยว ลงเส้นนิดหน่อยเผื่อเพื่อนบางคนเขาจะมองไม่เห็นหรือนึกไม่ออกนะครับ สำหรับเด็กบางคนนะครับถ้าไม่ต้องการลงเส้นก็ไม่ผิดนะครับวาดไปในสไตล์ของเราเลยนะครับ สมุดนี้บันทึกนี้เป็นของเรานะครับเราวาดในแบบของเรานะครับ ลบเส้นที่ไม่ใช้นิดหน่อย ออก ผมจะเริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดก่อนก็คือตาของเขานะครับออกเป็นสีเหลืองๆแล้วที่ปลายปากเขาจะมีสีเหลืองอ่อนๆนิดนึงนะออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เอาละครับต่อไปเมื่อตาเสร็จแล้วเราก็ดูตัวครับตัวเขาจะเป็นสีเทาออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เราก็ระบายสีเทาไปทั่วๆตัวก่อนเลย เสร็จแล้วก็เริ่มเก็บรายละเอียดนะครับ เอาเทาเข้มหรือสีดำมาเริ่ม ทำจุดนะครับ สังเกต ตุ่มๆบนตัวเขานะครับ ตุ่มบนตัวเขานี่มีเยอะมากเลย เราทำเท่าที่เราทำได้นะครับ เอาหลักๆที่เราเห็น ชัดนะครับ เอาละครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ จดบันทึกตัวหนังสือที่เราต้องการบันทึกก็คือชื่อของเขา จ่งโคร่ง บันทึกจากตำบลสบโขง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เสร็จแล้วก็บันทึกนิ้วเขามี4นิ้วนะครับ แล้วก็มี4ขา ขาคู่หน้าเนี่ยไม่เหมือนขาคู่หลังนะครับ คือไม่มีพังผืด เอาละครับ ดู รายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เด็กๆอย่าลืมนะครับ เวลาเราออกไปเที่ยวไหนก็ตาม ไม่ว่าจะไป ทุ่งนาป่าหรือว่าน้ำตกหรือว่าทะเล เรา เอาสมุดบันทึกติดตัวไปด้วยนะครับ พบเห็นอะไรที่น่าสนใจในธรรมชาติ เราจด ในสมุดบันทึกของเรา แล้วขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกทุกๆครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ